พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ดูก่อนอานนท์ เราเคยได้บอกเธอไว้ก่อนแล้วมิใช่หรือว่า บุคคล ย่อมพลัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รัก ที่พึงพอใจเป็นธรรมดา จะหวังให้ได้ดังใจเสมอไป ย่อมเป็นไปไม่ได้ สิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว ย่อมมีการสูญสลายเป็นธรรมดา จะปรารถนาว่า อย่าต้องทำลายเลย ย่อมเป็นไปไม่ได้ ทั้งคนหนุ่มคนแก่ ทั้งพาลและบัณฑิต ทั้งคนร่ำรวยและคนยากจน ล้วนบ่ายหน้าไปสู่ความตาย เหมือนภาชนะดินทุกชนิด ย่อมมีการแตกเป็นที่สุด ชีวิตของสัตว์ทั้งหลายก็เช่นกัน มีความตายเป็นที่สุด วัยของเราแก่ง่อมแล้ว ชีวิตของเราก็น้อยนัก เราจำเป็น ต้องละท่านทั้งหลายไป เราได้ทำที่พึ่งของเราไว้เรียบร้อยแล้ว ขอเธอทั้งหลาย จงเป็นผู้ไม่ประมาท มีสติ มีศีลดี มีจิตใจมั่นคง คอยรักษาจิตของตนด้วยดี ผู้ใดไม่ประมาทในธรรมวินัยนี้ ผู้นั้น จะละการเวียนว่ายตายเกิดพ้นทุกข์ได้อย่างแน่นอน คุณแม่จันดี โลหิตดี มหาอุบาสิกา แห่งวัดป่าบ้านตาด จังหวัดอุดรธานี ชาติภูมิคุณแม่จันดี โลหิตดี ชาตะเกิดเมื่อวันศุกร์ที่ สิบสอง กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ตรงกับวันแรมห้าค่ำ เดือนสิบ ปีมะเมีย ที่บ้านตาด ตำบลบ้านตาด อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี เป็นธิดาของคุณพ่อทองดี คุณแม่แพงศรีโลหิตดี ซึ่งเป็นตระกูลชาวนาฐานะดี เป็นน้องสาว ในองค์พ่อแม่ครูจารย์ หลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโน พระอรหันต์แห่งวัดป่าบ้านตาด ท่านเป็นน้องสาวเพียงคนเดียวที่สละบ้านเรือนออกปฏิบัติถือศีลภาวนา ตามรอยพระพี่ชายคือองค์หลวงตา ออกถือศีลเข้าวัดปฏิบัติธรรม ในวัยเด็ก ท่านเป็นเด็กแสนรู้ไม่กลัวผี เรียนหนังสือเก่ง ความจำดี ขยันอดทน ทำตามคำสอนของพ่อแม่ทุกอย่าง ปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด เช่น พ่อบอกว่า อย่ากินจุกจิก เวลากิน ให้กินเป็นเวลานะลูก จะหิวเพียงไหน ท่านก็จะไม่หยิบอะไรมากินเลย สมัยท่านเป็นเด็กอายุสิบขวบ ท่านได้ตามมารดา ไปถวายจังหันพระหลวงตามหาบัว ซึ่งเป็นพระพี่ชาย ช่วงนั้นเป็นช่วงที่พระหลวงตาธุดงค์ผ่านมาแวะพักที่ทุ่งนาใกล้หมู่บ้าน เพื่อโปรดโยมมารดา ในวันนั้น ท่านเป็นลูกคนเดียวที่แม่ให้ตามไปถวายจังหันด้วย หลังฉันจังหัน พระหลวงตามหาบัว สอนโยมมารดา ถึงวิธีปฏิบัติสมาธิภาวนา ถึงท่านเป็นเด็กแต่ก็ฟังรู้เรื่อง ในขณะที่ฟังจิตท่านจะสงบ แต่รั้งเอาไว้ เพราะอยากฟังคำแนะนำให้จบ กลับมาถึงบ้านในคืนนั้น ท่านจำเอาวิธีการภาวนามาปฏิบัติ ปรากฏว่าจิตสงบรวมลง เห็นร่างกายเน่าเปื่อย สลาย กลายเป็นดิน ในคืนนั้นจิตสงบจนถึงสว่าง โยมมารดาจึงนำเรื่องที่ท่านภาวนา ไปกราบเรียนพระหลวงตา หลวงตาจึงบอกว่า จันดี เขามีบุญของเขา เขามีของเก่ามา เมื่อเป็นสาวรุ่น มีความมุ่งมั่นตั้งใจ จะปฏิบัติถือศีลภาวนา จึงขอมารดาออกบวชเป็นแม่ชี มารดาตอบว่า ลูกเป็นผู้หญิง จะบวชยังไง ไม่ใช่ผู้ชาย ตามธรรมดาผู้หญิงเขาไม่บวชหรอก ไม่เคยเห็น ให้หยุดคิดเสียนะ เพราะในสมัยนั้น แถบบ้านตาด ไม่มีผู้หญิงบวชเลย ในที่สุด ท่านก็ได้เข้าพิธีวิวาห์กับผู้ชายที่พี่ชายเลือกสรรให้ ขณะครองรักครองเรือน ท่านตั้งใจถือศีล ในวันพระถือศีลแปด วันปกติถือศีลห้า อย่างเคร่งครัด ชีวิตครองเรือน มีบุตรสี่คนชายหนึ่งคน หญิงสามคน ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า พระหลวงตามาสร้างวัดป่าบ้านตาด โปรดโยมมารดา จึงเป็นโอกาสอันดียิ่ง ที่จะได้กำลังใจปฏิบัติสมาธิภาวนา ติดขัดประการใด ก็กราบเรียนถาม ถามในขณะที่องค์ท่านเข้ามารับบิณฑบาตในหมู่บ้าน แม่จันดีเล่าว่า วันพระ ขอสามีให้ช่วยดูแลลูก คืนหนึ่งขณะท่านนั่งสมาธิภาวนาจิตเกิดสงบจิตรวมเสียงลูกน้อยตื่นร้องลั่น แต่จิตยังไม่ถอน สามีเห็นผิดสังเกตจึงเข้ามาดู เห็นท่านนั่งสมาธิภาวนาอยู่ จึงอุ้มลูกน้อยออกไปจากห้อง เอาน้ำเปล่าให้ลูกน้อยกินแทนนมไปก่อน คุณแม่จันดี โลหิตดี มหาอุบาสิกา แห่งวัดป่าบ้านตาดเล่าว่า อาชีพชาวนาในอดีต ยังไม่มีเทคโนโลยี จึงเป็นงานที่หนักลำบาก ต้องอดทน ส่วนใหญ่ ก็ต้องอยู่ทุ่งนา หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน ท่านคิดว่า ทำอย่างไรจะสามารถ ทำสมาธิภาวนาในขณะทำไร่ไถนาได้ เมื่อพิจารณาไป ท่านก็นึกขึ้นได้ว่า แม้ในสมัยพุทธกาล พุทธสาวิกา ที่ท่านเจออุปสรรคร้ายยิ่งกว่าเรา ท่านก็ยังสามารถผ่านพ้นไปได้ ดังคำภาษิตที่ท่านสอนเอาไว้ว่า ขึ้นชื่อว่าปัญญา ที่ติดกับตัวมาตั้งแต่เกิดนั้น มิได้มีไว้เพื่อต้มแกงกิน แต่มีไว้เพื่อพิจารณาหาหนทางดำเนินชีวิตและแก้ปัญหาชีวิต เราควรจะทำอะไรสักอย่างเพื่อเอาชีวิตรอดพ้นจากทุกข์ ดังนั้น ท่านจึงสร้างทางจงกรมไว้กลางทุ่งนา ยามว่างเดินจงกรม แม้ในขณะทำนา ก็ภาวนาไปด้วย ครั้งหนึ่ง คุณแม่ชีแจ้วเสียงล้ำ แม่ชี ผู้เป็นพุทธสาวิกาอรหันต์ยุคปัจจุบัน ไปเยี่ยมท่านถึงท้องนา เห็นทางจงกรม มีรอยเดินจนทางเป็นร่องลึกยาว แม่ชีแจ้วกล่าวชมว่า จันดี เจ้าอยู่ไหน ก็มีเครื่องหมายของพระพุทธเจ้าอยู่ทุกที่ มิน่าล่ะ ข้าวในนาของเจ้า จึงได้งอกงามบริบูรณ์มากกว่าผู้อื่น บางครั้งฤดูเจ็บเกี่ยวข้าวขณะเจ็บเกี่ยวข้าว ท่านพิจารณาทำไปด้วย จิตเกิดสงบสว่างประคองจิตไป ค่อยๆเกี่ยวข้าวไป จนกระทั่งจิตถอน คุณแม่จันดี พูดกับสามีเสมอว่า ชาตินี้จะขอปฏิบัติดีปฏิบัติภาวนา และบอกสามีว่าอย่านอนใจในอัตภาพและภพชาติ ด้วยความภาคเพียรตั้งใจจริงของท่าน เมื่อขึ้นจากทำนา ไม่ว่าจะดึกดื่นแค่ไหนก็ตาม ท่านจะเดินจงกรมจนดึก จึงจะเข้านอนในภายหลัง รุ่งสางเช้าวันหนึ่ง พระหลวงตามหาบัว เข้าไปรับบิณฑบาตในหมู่บ้าน องค์ท่านได้ถามแม่จันดีว่า ภาวนาเป็นยังไง แม่จันดีกราบเรียนว่า ฝันแปลกมาก ฝันว่าหลวงปู่มั่น ชวนให้ไปอยู่กับท่าน แต่ในฝันเป็นห่วงลูกคนเล็ก จึงขอดูลูกก่อน จะตามไปทีหลัง องค์หลวงตาจึงให้อุบายว่า ถ้ามึงมัวห่วงลูก ก็ตามหลวงปู่มั่นไปไม่ได้ คำพูดอันแหลมคมขององค์พระหลวงตาเข้าไปทิ่มแทงจิตใจ ทำให้ท่านคิด คิดและตัดสินใจที่จะออกจากเรือนเข้าสู่วัดโดยเร็ว ท่านจึงถามตัวเองขึ้นว่า หลวงปู่มั่น ท่านมาโปรดแท้ๆ คนแปลความฝัน ก็เป็นองค์พระหลวงตาผู้ที่เราเคารพสูงสุด เราติดเราคา เราห่วงเราหวงอะไร อะไรอะไรกันนักกันหนา ในที่สุดจึงตัดสินใจขออนุญาตสามีและลูกๆเพื่อออกปฏิบัติ ถือศีลภาวนาอยู่ที่วัดป่าบ้านตาด ขอบวชชี แต่องค์พระหลวงตาไม่อนุญาตให้บวชชี คุณแม่จันดีจึงเริ่มชีวิตที่วัดป่าบ้านตาดในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ท่านอาศัยกระท่อมน้อยในป่าทึบท่ามกลางแมกไม้ใหญ่ใบดกหนา ยืนต้นตระหง่านเป็นร่มเงา พื้นเบื้องล่างเต็มไปด้วยต้นข้าวสารหนาแน่น ท่านถือศีลแปดอย่างเคร่งครัด ท่านกล่าวว่า หลวงตาไม่ให้บวชกาย แต่ท่านบวชใจแทน คือใจที่มีเจตนางดเว้นจากการทำความผิด เมื่อใจมีเจตนางดเว้นจากการทำความผิด ทำความเห็นให้ถูกต้อง ศีลจึงเป็นอันเดียวกับใจ ใจจึงรักษาศีล มีอยู่ครั้งหนึ่ง องค์พระหลวงตาถามถึงเรื่องการภาวนา คุณแม่จันดีกราบเรียนท่านว่า ตอนนี้จิตสบาย เห็นตัวเองเหาะ ลอยขึ้นไปบนท้องฟ้า มีรัศมีพวยพุ่งกระจายเป็นดอกไม้ โปรยปราย เต็มท้องฟ้าไปหมด สวยงามมาก ตัวข้าน้อยเองก็สวยงามมาก ไม่เหมือนตัวจริงตอนนี้เลย เพียงพูดจบเท่านั้น องค์พระหลวงตาร้องเสียงดังขึ้น นั่นแหละ จิตติดสมาธิ ระวังรัศมีจะเป็นรัศมา ท่านสั่งห้ามเด็ดขาดไม่ให้ส่งจิตออกไปข้างนอกอีก หลังจากองค์พระหลวงตาสั่ง ไม่ให้ส่งจิตไปไหนอีกหนึ่งปีที่ท่านรักษาจิต ไม่ส่งจิตไปไหน พิจารณาค้นคว้าในร่างกายตลอดเวลา วันหนึ่ง ขณะที่เดินจงกรม กำหนดดึงหนังลงมาถึงช่วงคอ ปรากฏว่า เนื้อในกายท่านเน่าเฟะ ไหลเละลงพื้นดินทั้งหมด คงเหลือแต่หนังติดกระดูก ห้อยติดอยู่กับโครงกระดูก มองเห็นด้วยตาเนื้อ ค่อยๆประคองโครงกระดูกมานั่งลงที่แคร่ จิตเบื่อหน่ายในร่างกายที่ปรากฏ พิจารณาความไม่เที่ยงของอัตภาพก้อนธาตุก้อนหลง ยุติความหลงในรูปกาย เบื่อหน่าย คลายความยึดในรูป จิตลงสู่ไตรลักษณ์ ธรรมะผุดขึ้นว่า เข้าใจหมดแล้ววางแล้ว ท่านเร่งความเพียรกล้าแต่ร่างกายไม่ไหว บางครั้ง โรคหัวใจกำเริบ พอเร่งความเพียร จิตหมุนตลอดเวลา พิจารณาธรรมไม่ยอมหลับไม่ยอมนอน ครั้งหนึ่ง องค์พระหลวงตาได้ถามว่า จิตเป็นยังไง คุณแม่จันดีกราบเรียนว่า จิตตอนนี้เกิดดับเร็วมากเหมือนสายฟ้าแลบ จิตกล้ามากไม่กลัวตาย องค์พระหลวงตาร้องขึ้นว่าโอ้ เร่งเลยเร่งเลยอีกไม่นานไม่นานเดี๋ยวก็เจอจิตว่าง เมื่อองค์พระหลวงตากล่าวสอนอย่างนั้น ท่านจึงได้กำลังใจเป็นอย่างมาก เพราะคำพูดขององค์หลวงตาเป็นหนึ่งไม่มีสอง หนทางแห่งมรรคผล ย่อมอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมอย่างแน่นอน เมื่อได้รับอุบายธรรมนั้นแล้ว ท่านเพียรเพ่งเร่งพิจารณาอยู่นานวัน ในคืนวันเสาร์ ที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ขึ้นสองค่ำเดือนสิบปีวอก เวลาห้าทุ่ม ธรรมะ ผุดขึ้นในจิต ขณะนั้น อายตนะนั้นมีอยู่ แต่ไม่มีดินน้ำไฟลม ไม่มีจุติเคลื่อน ไม่มีที่ไป ไม่มีที่มา ไม่มีอารมณ์นั่นแหละ คือที่สุดแห่งทุกข์ จิตจ่อรู้เฉยอยู่ เหมือนไม่ได้พิจารณาอะไรเลย เสียงต้นไม้ใหญ่ที่แห้งตายอยู่ข้างกุฏิหักลงโครมครามเสียงดังสนั่น ลมกระโชกแรง ทั้งไม้ก็หัก ทั้งกิเลสก็จะพัง ไม่มีความอาลัยในชีวิตและความตาย ในขณะจิตนั้น อวิชชาขาดกระเด็นออกจากจิต ตัวลอยขึ้นจากพื้นถึงหนึ่งศอก โลกธาตุหวั่นไหว แผ่นดินสะเทือนสะท้าน ดังสนั่นหวั่นไหว เสียงประกาศก้องขึ้นที่จิต ว่าง วาง เป็นจิตพุทธะ จิตบริสุทธิ์ จิตเป็นธรรมชาติ ขณะที่อวิชชาขาดออกจากจิต พระพุทธเจ้า และพระอรหันตสาวกทุกๆพระองค์ โดยเฉพาะองค์พระหลวงตา ได้ช่วยหนุนจิต ทุกๆพระองค์ ทุกๆอย่างที่เกิดขึ้น เกิดขึ้นพร้อมๆกัน ไม่มีอะไรก่อน ไม่มีอะไรหลัง เป็นมัคคะสมังคี มรรคแปดรวมเป็นหนึ่ง คือศีลสมาธิปัญญารวมเป็นหนึ่งเพื่อละสังโยชน์ คือกิเลสที่ผูกมัดใจสัตว์ไว้กับความทุกข์ ทำลายกิเลสเครื่องร้อยรัดจิตใจให้จมลงในวัฏฏะ คืนนั้นทั้งคืน ท่านกราบน้อม ถึงคุณพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ถึงคุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ โดยเฉพาะคุณขององค์หลวงตา ที่เป็นองค์ธรรมบริสุทธิ์ทั้งแท่ง ทั้งเป็นครูอาจารย์ เป็นพ่อ เป็นพี่ชายในสายโลหิต คืนนั้นเกิดความอัศจรรย์ยันสว่าง ในวันต่อมาเมื่อพบกับองค์พระหลวงตา องค์ท่านพูดขึ้นอย่างถึงอกถึงใจว่า จันดีเอ้ย อ้ายหมดห่วงแล้ว คุณแม่จันดีโลหิตดี ถ้าจะเปรียบก็เหมือนแม่เหมือนพี่สาวน้องสาวของพระวัดป่าบ้านตาด เพราะว่าท่านอาศัยอยู่กับหลวงตามานานถึงสามสิบสองปี หลังจากพ่อแม่ครูอาจารย์หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนนิพพานแล้ว ในวันอาทิตย์ที่สามสิบมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แรมสิบเอ็ดค่ำเดือนสองปีเถาะ ด้วยดวงจิตอันแข็งแกร่ง คุณแม่จันดีสืบทอดวัตรปฏิบัติ ดูแลเขตอุบาสิกา นำพาฝ่ายหญิงประพฤติปฏิบัติหลักกรรมฐานภาวนาตามรอยองค์หลวงตาอย่างเคร่งครัดคุณแม่จันดีโลหิตดี มหาอุบาสิกาแห่งวัดป่าบ้านตาด ได้กล่าวสอนศิษย์ไว้ตอนหนึ่งว่า กิเลสในใจของตัวเองก็ฆ่ามันมาแล้ว นี่ต้องได้มาเอาใจกิเลสของผู้อื่น โอ้ย มันน่าอเนจอนาถ มหาอุบาสิกาคุณแม่จันดี โลหิตดี ในวัยชราโรครุมเร้า หลังจากองค์พระหลวงตานิพพานแล้ว ท่านก็ป่วยออดออดแอดแอดเรื่อยมา คณะศิษย์ได้นำท่านไปรักษาที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่น และนำกลับมารักษาที่กุฏิพำนักวัดป่าบ้านตาด อนิจจาวัตสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ ในวันพฤหัสบดีที่ สิบห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ตรงกับวันขึ้นเก้าค่ำเดือนเก้าปีมะเสง ถึงกาลแห่งอายุไข คุณแม่จันดี โลหิตดี ได้ละสังขาร เวลาตีหนึ่งสามนาที รวมสิริอายุได้ แปดสิบสอง ปี สิบเอ็ด เดือน สาม วัน ธรรมชาติไม่เที่ยงผ่านไปแล้ว คงเหลือแต่ธรรมชาติเที่ยง คือมรรคผลพระนิพพาน อันเป็นบรมธรรม เป็นความสงบสุข ไม่มีสุขอื่นยิ่งกว่า เป็นการดับโดยไม่มีเชื้อเหลือโดยประการทั้งปวง วันที่ สิบห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา แปดโมงเช้า ได้เคลื่อนสังขารของคุณแม่จันดีจากกุฏิพำนักในเขตอุบาสิกา มาที่ศาลาใหญ่ด้านหน้าวัดป่าบ้านตาด ท่านพระอาจารย์สุดใจดันตมโน ท่านเจ้าอาวาสวัดป่าบ้านตาด คณะสงฆ์ พุทธศาสนิกชน ได้จัดพิธีอย่างสมเกียรติ ทางวัดป่าบ้านตาด ได้แจ้งข่าวเรื่องแม่จันดีละสังขารให้องค์หลวงปู่ลีกุศลธโรทราบ องค์ท่านได้กล่าวขึ้นว่า เออ คุณแม่จันดี ล้างใจสะอาดดีแล้ว ใจของคุณแม่ล้างสะอาดดีแล้ว จะรดน้ำศพ หรือไม่รดน้ำศพก็ไม่เป็นไร เพราะว่าใจของคุณแม่จันดี สะอาดแล้วเกลี้ยงแล้ว ไม่ต้องมีใครไปล้างให้ท่าน ท่านล้างสะอาดแล้วเกลี้ยงแล้ว นี่เป็นคำพูดขององค์หลวงปู่ลีกุศลธโรผู้ทรงธรรมที่กล่าวถึงการจบชีวิตและสรุปธรรมปฏิบัติที่แม่จันดีได้ปฏิบัติมาโดยตลอด เวลาเก้าโมงเช้า พระมหาเถรานุเถระ ครูบาอาจารย์ผู้ใหญ่ รวมกันรดน้ำสังขารแม่จันดี เป็นพิธีจัดอย่างเรียบง่ายตามแบบกรรมฐาน นำโดย หลวงปู่บุญมีปริปุณโญ แห่งวัดป่านาคูน หลวงปู่ลีกุศลธโร วัดป่าภูผาแดง หลวงปู่อุ่นล่าทิตธรรมโม วัดป่าแจ้วชุมพล ท่านพระอาจารย์สุดใจดันตมโน เจ้าอาวาสวัดป่าบ้านตาดคณะสงฆ์ และคณะอุบาสกอุบาสิกาจากทั่วทุกสารทิศ ทางคณะสงฆ์ได้มีมติประชุมเพลิงสังขาร มหาอุบาสิกาแห่งวัดป่าบ้านตาด คุณแม่จันดี โลหิตดี ในวันอาทิตย์ที่ สิบแปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ขึ้น สิบสอง ค่ำ เดือน เก้า ปีมะเส็ง นี้คือส่วนแห่งเสี้ยว ชีวประวัติหลักธรรม ของมหาอุบาสิกาแห่งวัดป่าบ้านตาด คุณแม่จันดี โลหิตดี สตรีผู้มีวาสนาเดินตามรอยองค์พ่อแม่ครูอาจารย์หลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโน ใต้ร่มโพธิญาณ ของพระสมณโคดมบรมศาสดา อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงอนาวรณญาณอันประเสริฐ เลิศกว่าผู้ใดในสามแดนโลกธาตุ